คันนี้คุณผู้ชมขาได้เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เป็นตัว 2.5 VN Turbo อย่างที่บอกนะคะนี่เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ กับชุดแต่ง TRD ที่เป็น TRD แท้ๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ในราคาบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะคะ กับราคา สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้มีกระบะมาฝากอีกแล้วบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ไม่มีไม่ได้แล้วกับนี่เลยค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ 2.5 VN Turbo นะคะ เป็นโฉมตัว E ได้สีดำด้วยปี 2013 คุณผู้ชมคะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่ารถสวยประวัติดีและที่สำคัญ
Okay.
ราคานี้หาไม่ได้แล้วจากที่ไหนต้องฟังน้องอ้อนให้จบคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยว่าคันนี้คุณผู้ชมจะได้อะไรบ้างนะคะ รถคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงและที่สำคัญวิ่งน้อยคุณผู้ชมคะเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นข้าราชการนะคะ เป็นรถตีเปลี่ยนแลกเทิร์นของทางเต็นท์เรารับรองได้เลยว่าประวัติดีเช็คได้เช็คศูนย์ได้คุณผู้ชมคะ อยากได้แบบนี้นะคะ โทรหาน้องอ้อนเลยก่อนที่จะโทรหาเรามาฟังคลิปมาดูคลิปรีวิวให้จบคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะคะโฉมนี้เป็นโฉมแชมป์อย่างที่น้องอ้อนบอกว่าเป็นตัว 2.5 คันนี้เป็นขับ 2 นะคุณผู้ชมค่ะเป็น Prerunner ยกสูงได้โฉมตัว E นะคะ บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะคะ ไม่เคยตกเทรนด์เลยก็ว่าได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันที่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาบอกได้เลยว่าเป็นเสน่ห์ของเขาเลยในส่วนของโฉมแชมป์นะคะ ตัวนี้นะคะได้ไฟหน้าที่เป็นฮาโลเจนมาให้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในรุ่นตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นโฉม TRD แท้ๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ใส่แม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยแม็กแท้แม็กเดิมนะคะ ออกมาจากศูนย์เลยนะคือก็เป็นโฉมนี้เลยนะคะ เป็นโฉมแท้ๆของ TRD ของเขานะคะ ในส่วนของด้านข้างทีนี้คันนี้รถคันนี้คุณผู้ชมขานะคะ บอกได้เลยว่าเดิมสวยจริงๆนะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยๆเดิมๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมขาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างสำหรับคันนี้ได้ยาง Bridgestone มาให้เป็นยางปี 2020 คุณผู้ชมขานี่เลยนะคะ สัปดาห์ที่ 46/20 นะคะ ดอกยางเนี่ยยังเยอะอยู่นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ กับแม็กขอบ 17 ที่เป็นแม็ก TRD ตรงรุ่นแท้จากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของด้านในภายในของเขาคันนี้ได้เบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมขาดูได้เลยเป็นตัวแคปนะคะนี่เลยค่ะ ภายในยังสวยยังกริบเดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูในส่วนของภายในกันได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาสวยเขาเดิมจริงไหมนะคะ ภายในดูได้เลยคุณผู้ชมขายังสวยยังเดิมยังกริบอยู่ ขออนุญาตสตาร์ทนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะตากล้องขยับมานิดนึงนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 89,172 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยวิ่งปีหนึ่งอย่างที่บอกว่าไม่ถึง 20,000 โลนะคะ ผู้หญิงใช้แน่นอนว่าดูแลรักษารถได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าตอบโจทย์แน่นอนกับการใช้งานนะคะ ในส่วนของ ภายในห้องโดยสารต่างๆนะคะ หรือว่าในส่วนของคอนโซลเองนะคะ คันนี้นะคะ วิทยุ FM AM ต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น CD ต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติแน่นอน ระบบแอร์ของเขาคันนี้เป็นแอร์แบบ manual มาให้นะคะ รุ่นนี้เองเนี่ย อย่างที่บอกละโฉมแชมป์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้เองเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดคุณผู้ชมขานะคะ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo เนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็พร้อมลุยสมรรถนะทุกเส้นทางแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมราคา เดี๋ยวน้องอ้อนพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องของเขาดีกว่านะคะ เดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูในส่วนของห้องเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าของเขานะคะ คันนี้คุณผู้ชมขาได้เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เป็นตัว 2.5 VN Turbo อย่างที่บอกนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องบอกได้เลยว่าสวยเดิมสวยกริบแน่นอนนะคะ คันนี้ได้เครื่อง 2.5 VN Turbo นะคะ เป็น D4D มาพร้อมพละกำลัง 144 แรงม้าเลยนะคะ บอกได้เลยว่า 1 อึดถึกทนแน่นอนสำหรับเครื่องของ Toyota ไม่ต้องห่วงเลย ปัญหาจุกจิกในการซ่อมเนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่ service ง่ายนะคะ ช่างของเราหาอะไรได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ซ่อมที่ไหนก็ได้คุณผู้ชมขาส่วนใหญ่แล้วนะคะ คันนี้เครื่องนี้บอกเลยว่าอึดถึกทนจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ การันตีได้เลยใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วน้องอ้อนบอกได้เลยว่า ไม่ต้องพูดเยอะบอกได้เลย คุ้มค่าตอบโจทย์แน่นอน อึดถึกทนนะคะ3คำนี้ต้องยกให้รุ่นนี้พี่ใหญ่ของเราเลยนะคะ ก็สำหรับแก้มข้างคันหน้านะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมจริงไหมนะคะ มาดูคันจริงได้เลยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันอยู่แล้ว พาช่างมาด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ารถส่วนใหญ่แล้วนะคะ ของเราเนี่ยสามารถเช็คได้ประวัติดีเช็คศูนย์ได้ หรือว่าพาช่างมาด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบขับแล้วก็ชมคันจริงกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วนะคะ วันนี้ที่น้องอ้อนมารีวิวเนี่ยจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษอยู่แล้วเดี๋ยวฟังโปรโมชั่นแล้วก็ราคาจากน้องอ้อนได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นและราคานะคะสำหรับ VIGO Champ นะคะ 2.5 VN Turbo นะคะ เป็นโฉม Prerunner โฉมตัว E นะคะ เป็นปี 2013 ได้สีดำสวยๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ ประวัติดีเช็คได้นะคะ คันนี้เป็นรถตีเปลี่ยนแลกเทิร์นของทางเต็นท์เราเองนะคะ บอกได้เลยว่าประวัติดีประวัติสวยแน่นอนนะคะ เป็น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่อบจนะคะ เป็นผู้หญิงใช้นะคะ ขับขี่เนี่ยบอกได้เลยว่าขับกลับบ้านไปทำงานเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยได้ไปไกลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วขับแล้วก็ ไปทำงานแล้วกลับบ้านนะคะ ส่วนใหญ่เลยบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ กับชุดแต่ง TRD ที่เป็น TRD แท้ๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ในราคาบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะคะ กับราคา 379,000 บาทค่ะ 379,000 บาทนะคะ ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ 6,800 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ inbox เข้ามาหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าใครที่สนใจนะคะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถโทรมาหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ 0615415387 นะคะ เรามีบริการนะคะ ส่งรถทั่วไทยอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจ inbox โทรมาหาน้องอ้อนได้เลย อยากได้เงื่อนไขแบบไหนเอกสารไม่ยุ่งยากคุณผู้ชมขาโทรมาได้เลยค่ะ คลิปนี้ต้องขอฝากคันนี้ไว้ด้วยกับราคาที่เป็นราคาบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ วันนี้อ้อนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ